สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กินดี Channel นะคะ เมนูเช้านี้นะคะ เด็กเกรียนเกรียนทำให้ทานนะคะ ลูกชายค่ะ วันนี้เขาจะผัดกระเพราหมูให้ทานค่ะ กระเพราหมูแล้วมีตับรวมด้วยนะคะ เป็นตับหมูเช่นกันค่ะ ช่วงนี้กำลังใจดีนะคะ ต้องรีบใช้ น้ำขึ้นให้รีบตักค่ะ พ่อครัวเกรียนเกรียนอารมณ์ดีนะคะ พูดปุ๊บทำให้ปั๊บเลยค่ะ จ้างน้ำอัดลมขวดหนึ่งค่ะ อยู่ได้ ส่วนแม่ไปเก็บกะเพราให้ค่ะ ส่วนตัวเรานะคะ ไปเก็บกระเพราหน้าบ้านมาค่ะ แต่ว่ากะเพราไม่ค่อยงามนะคะ เพราะว่าเป็นกระเพราหน้าแล้งค่ะ อ่า หั่นเสร็จสับเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมวัตถุดิบกันค่ะ ว่ามีอะไรอีกบ้าง
ถ่ายภาพมันสดๆหามุมสดๆ
นี่คือกะเพรานะคะ ที่เราไปเก็บหน้าบ้านนะคะ ก็จะเป็นใบหงิกงอนิดหน่อยค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เผ็ดดี เราใช้ทั้งส่วนผัก
อืม
ทั้งส่วนใบและก็ดอกนะคะ ส่วนนี้วัตถุดิบทั้งหมดที่จะทำค่ะ อันนี้เขาจัดให้เลยนะคะ
เจออีก
เขามีมะนาวด้วยนะคะ ผัดกะเพราเขาบอกว่าเราสงสัยว่าทำไมต้องมีมะนาว เขาบอกว่าเอาไว้บีบดับกลิ่นคาวค่ะ ตามใจเขาค่ะ เอาหมูลงผัดค่ะ ในวันนี้เราสบายนะคะ มีหน้าที่เป็นตากล้องอย่างเดียวค่ะ แต่ก็บอกเลยว่าน้องทำกับข้าวอร่อยมากค่ะ ชื่อน้องนนท์นะคะ น้องนนท์ทำกับข้าวเก่งมาก ถ้าวันไหนรักแม่เขาก็จะขอจะมาถามว่า
พอปรับมัน
แม่กินอะไรวันนี้
ข้าวหัวนานๆ
เราก็จะนั่งนั่งนึกทั้งๆที่ไม่หิวนะคะ แต่ว่าเมื่อเขาตั้งใจเราต้องหิวค่ะ ก็จะสั่งเมนู เขาทำได้ทุกอย่างค่ะ
อืมเออเออเออ
พอหมูเกือบสุกแล้วเขาก็ใส่พริกแกงเผ็ดลงไปค่ะ วันนี้ใช้พริกแกงเผ็ดนะคะ
ตับ
นี่มีการบีบมะนาวลงไปนะคะ เขาบอกว่าดับกลิ่นคาวด้วย
ใส่อีกบักนาวใส่ตับ
ส่วนตับก็บีบลงไปก่อนผัดแล้วค่ะ แต่เขาบอกว่ารสชาติออกมาอร่อยและไม่เปรี้ยวด้วยค่ะ
ปรุงรสเลย
แถมหมูและตับไม่คาวค่ะ
ลงนิดนึง
น้ำปลาค่ะ ชูรสค่ะ
อย่าใส่ เยอะนะ ใส่นิดหน่อย เดี๋ยวเค็มเพราะว่าน้ำปลา
เดี๋ยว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 ยังไม่ทันได้เอานั่นออกเลยอ๋อออกแล้ว
น้ำมันหอยค่ะ
โอเคพอแล้วแล้วเค็ม
เออ
เค็ม เค็มจริง
ไม่หมายถึงหัวเราะมันเทใส่อันนี้คือ
ดีกว่ากินเค็มๆนะ น้ำตาลใส่ไหม
น้ำตาลทรายค่ะ เพิ่มความหวานเล็กน้อยค่ะ
สุกยัง เป็นผัดพริกแกงที่ใส่กะเพรา
เติมน้ำให้ขลุกขลิกค่ะ แล้วเขาก็ผัดผัดผัดค่ะ
นั่นแหละ
หน้าตาน่าทานมากค่ะ
โอเค ใส่หมดแล้วแหละ
อืม
กระเพราหน้าบ้านค่ะ กระเพราหน้าแล้งนะคะ เราใส่ทั้งดอกทั้งใบค่ะ เผ็ดหอมซู่ซ่าเลยค่ะ
การใช้ตะหลิว ผัดให้มันมั่นใจไม่ต้อง ทำตามธรรมชาติที่เราผัด
ต่อไปทุกวันหยุดเราก็จะกลับมาทำให้เขา มาให้เขาทำกับข้าวให้ทานค่ะ ก็จะบอกเขาว่าคิดเมนูให้ทานหน่อยนะวันหยุด เขาก็รับปากค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ มาตักเสิร์ฟกันค่ะ นี่เลยค่ะ หน้าตาของผัดกระเพราหมูตับของเด็กเกรียนๆของแม่นะคะ
แล้วเรา เออ ขิง
เราบอกว่ากินโชว์ให้หน่อย เขาบอกว่าไม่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  เขาให้เขาบอกว่าทำกับข้าวอย่างเดียว
ผัดกะเพราที่สวยงาม
ยังไงก็ไม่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  ไม่ไม่ไม่ คือเราขอให้กินให้หน่อย กินโชว์ให้หน่อย ไม่ยอมค่ะ น่าจะคิดอะไรบางอย่าง อาจจะเป็นความขี้อายด้วย อาจจะเป็นด้วยความวัยรุ่นด้วยค่ะ เดี๋ยวสักวันหนึ่งจะให้มากินโชว์ให้ดูค่ะ เสร็จเรียบร้อยหนึ่งเมนูค่ะ วันนี้เขาโชว์ส้มตำด้วยนะคะ วันนี้ตำมะละกอค่ะ มีแมลงวันนะคะ ได้กลิ่นปลาร้าแน่เลย แต่ว่าปลาร้าใช้ปลาร้าขวดนะคะ น่าจะได้กลิ่นอาหารนั่นแหละค่ะ มะนาวค่ะ สดๆจากต้นค่ะ
มันเข้ามาข้างในอ่ะ เฮ้ย
ตัวนี้ก็สดเหมือนกันค่ะ แต่ เหลืองแล้วเกือบร่วงแล้วค่ะ ก็เลยเอามาผสมกันค่ะ
อืม ให้กระเวียงโอจังยาว ไม่ใช่
ไหน
ปลาร้าค่ะ
ไม่ต้องอย่างนี้คน
อ๋อ
แมงวันอันนี้มันคือ
นี่เขามีการจัดมุมกล้องด้วยนะ
อ่ะ
เอาไปตรงนั้นตรงนี้
เอาข้างหน้า
เออ ไม่ต้องมาใกล้มาก ใกล้มากภาพไม่ชัด กล้องแม่ไม่ดีเขาบอก <laughs> จัดมุมกล้องให้มันกว้างๆหน่อยแม่ ปลาร้าค่ะ
ทีเดียวพอ
น้ำปลาค่ะ มะเขือเทศค่ะ ใส่ลงไป
ชูรส
ไปแล้ว
อ้าวแม่คือบ่เห็นว่าลักใส่ตอนใด ใส่ตอนเผลอเว้ย
เขาชอบทำกับข้าวค่ะ เวลาหิวเขาจะทำ ทำทานเองเลยค่ะ
เอาเขียวมาด้วย
มะนาวหนักมากค่ะ
อืม
นี่ เปรี้ยวกันทั้งบ้านค่ะ ชอบเปรี้ยวๆ แต่ว่าไม่ได้เปรี้ยวมากนะคะ
ลองกัน
เปรี้ยวหวานค่ะ ตอนแรกจะใส่ เราจะใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ เขาบอกว่า อ่า ชูรสใส่ลงไป เขาบอกว่าน้ำ น้ำตาลปี๊บมันแข็งขนาดนั้นนะ เอาออกมาจากตู้เย็นเปลี่ยนเป็นน้ำตาลทรายได้ไหม
อร่อยแล้วแม่ เมื่อกี้มันอร่อยแล้วแต่ว่าแม่ชอบหวาน
แม่บอกโอเคได้เลย ไม่มีปัญหา
ส่งน้ำในถ้วยโอ้ยไม่ต้องเอาน้ำใส่เพิ่ม
อันนี้คือเส้นส้มตำพี่สาวเขาสับให้นะคะ
ที่จริงไม่ต้องเออ ที่จริงไม่ต้องใส่น้ำก็ได้
เนื่องจากส้มตำเมื่อวานนี้
น้ำเขาสะอาดเองสะอาดอยู่
เส้น เส้นมะละกอจะเหี่ยวๆค่ะเลยใส่น้ำแล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นให้สดขึ้นค่ะ
เป็นขี้ตม
ก็ใช้ได้อยู่ค่ะได้น้ำส้มตำจากน้ำที่แช่นี่แหละค่ะเย็นๆเลย
เดี๋ยวเวลาใส่กุ้งสดก็ใส่ตอนท้าย มีกุ้งอยู่ประมาณสิบตัว
หอมมากค่ะ
ไม่มีตังค์ซื้อ <laughs> ซื้อมาสิบตัว
ชิมแล้วอร่อยด้วย
แช่ไว้เป็นปีแล้ว โอเค โชว์หน่อยค่ะ
เสร็จเรียบร้อยนะคะ สำหรับเมนูสามแม่ลูกค่ะ เดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟกันค่ะ เมนูที่สองค่ะ
ว้าว
ส้มตำแซ่บๆนะคะ
แซ่บตูด
มาทานมื้อนี้ด้วยกันนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบค่ะ
มาให้แสง
สำหรับเมนูกระเพราหมูเด็กเกรียนนะคะ กับส้มตำค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบนะคะ ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กินดี Channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ
ดีจ้า
สำหรับวันนี้กินดีลาไปก่อน
พอดีเลยส้มตำเกรียน
มาทานอาหารด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ
อืม